สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกอาชีพหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเติมดีไซน์ให้กับพวก กระถางแล้วก็ต้นไม้นะคะ ด้วยตะกร้าพวกนี้แหละค่ะ แล้วก็มีหลายหลากรูปแบบเลยทีเดียวเดี๋ยวถามเจ้าของร้านสักนิดนะคะ ว่าออกแบบเองหรือเปล่าคะ
พวกนี้ออกแบบเอง
อ๋อแล้วสั่งมาจากไหนคะ
หลายที่ฮะต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ทางอุบลปราจีน
อ๋อค่ะ ก็สั่งมาจากหลายที่ทีเดียวเลยนะคะ เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจและหลาย ๆ ท่านฉันเชื่อว่าชอบที่จะซื้อผลิตภัณฑ์แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูอาชีพนี้กันเลยค่ะ
ไม้ที่นำมาเป็นวัสดุในการทำนั้นนะคะเป็นไม้ที่ได้รับสัมปทานเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าเป็นเถาวัลย์เนี่ยก็จะเป็นพวกวัชพืชต่างๆ แหล่งที่ทำของใช้เหล่านี้โดยมากมาจากหลายจังหวัดทีเดียวละค่ะ เช่น จังหวัดประจีนสระแก้ว ชัยภูมิ แล้วก็ที่อุบลราชธานี ไม้ที่นำมาทำนั้นนะคะเป็นไม้ที่เขาคัดออก ถือว่าเป็นไม้ไม่ตรงกับความต้องการ ชาวบ้านก็จะนำไม้ดังกล่าวนี่แหละค่ะมาประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์อย่างที่เห็นนะคะ
อาชีพเหรอขายพวกอุปกรณ์พวกนี้ที่ทำมาจากไอ้ของเหลือใช้จากที่ ป่าแล้วก็ต้นไม้ ที่เขาไม่ได้ใช้อะไรแล้วเนี่ยทิ้งแล้วเราก็ไปเก็บมาแล้วก็ให้ ที่คนแถวแถวหมู่บ้านต่างจังหวัดที่เขา หลังจากทำนาแล้วเขาอยู่ว่างๆเปล่าๆเนี่ยให้เขาเก็บมานี่เราก็เป็นคนออกแบบ
ไม่ใช่เพียงแต่ลำต้นของไม้เท่านั้นนะคะ ไม้ที่โดนตัดไปเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านก็จะไปขุดรากมาเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
รากไม้เหรอฮะ อ๋อเอามาทำได้หลายอย่างนี่เอามาทำเป็นแบบเนี่ย แบบนี้ก็ได้เนี่ย เป็นแบบนี้ก็ได้เนี่ยรากไม้ อันนี้ มันเป็นไม้ชนิดหนึ่งซึ่ง เกิดง่ายแล้วก็ เยอะ
นอกจากนี้หญ้าหรือเถาวัลย์ที่ถือเป็นวัชพืชก็นำมาสานเป็นสิ่งประดิษฐ์สวยงามนำไปใช้ประโยชน์ตกแต่งสวนหรือตกแต่งภายในบ้านก็ได้นะคะเถาวัลย์ที่ใช้นี่มีหลากหลายชนิดด้วยกัน เช่นเถาวัลย์แสงฟ้า เถาวัวต้น หญ้าแฝก และก้านตาลเป็นต้นค่ะ การออกแบบกระถางหรือตะกร้าต่างๆนั้นนะคะ ก็จะต้องมีความรู้ในเรื่องของความนิยมของตลาดว่าขณะนี้เขานิยมอะไรกัน รูปแบบมีหลายประเภท อย่างเช่น แบบบ้านกาแล แบบข้างฝา แบบครึ่งซีก แบบบ่อน้ำ แบบบ้านนกเล็ก แบบบ้านนกใหญ่ หรือกระถางเปลือกไม้